พักเก้าวไกลจะเสนอยัตติแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญเพื่อปิดสวิตซ์สววันนี้ก็เป็นเพื่อไทยก็ขอเป็นแนวทางเราเพราะนั้นมติของแต่ละพักถ้าเราเคารพกันเนี่ยมันก็ไม่มีปัญหาเรากนทำงานต่อไปได้จริงๆ1 1อยสมันไม่ควรจะเป็นสิ่งที่มันตั้งข้อหาได้ง่ายๆนะเพาะร้อยสิมันต้องแก้ ที่ it, Saw, War, ไอ้ปิดสวิตสวอไอ้แก่รัฐธรรมนูญเนี่ยทั้งหมดคืออะไรฮะเพื่อประโยชน์ของพวกเขาเองแล้วก็ใช้ประชาชนเป็นเครื่องมือใช้หลักการปลูกฝังทางความคิดกรอบงามทางความคิดจนกลายเป็นอุดมการ์ใช้เด็กนักเรียนนิสิตนักศึกษาเป็นเครื่องมือทางการเมืองเพื่ออะไรเพื่อที่จะให้พวกเขาเก้าวเข้าสู่การมีอํานาจหลักเหล่านี้สิ่งที่ผ่านมาเขายังทําอีกนะ เขาบอกว่าจะยกเลิกบทเฉพาะการคือสิ่งที่คณะรัฐหารทาทั้งหมดตามข้อเสนอของปีมบุตรจาได้ไหมผมเคยเรียนว้ว่าหลักทั้งหมดเหล่านี้ที่กําลังเดินมานําประเทศเข้าสู่การเลือกตั้งก่อนการปฏิรูปนะครับกฎเอกประยุทธ์ควรจะตั้งคนกลางนะครับเป็นพลเรือนเข้ามาบริหารประเทศแต่เขาไม่ทาเขาจะมาเป็นผู้บริหารเองตอนนั้นเขาควรจะเป็นประธานยุทธศาสตร์ชาติแต่เขาไม่ทําเขาไปตอนนี้ก็ยืนสองขาเป็นกรรมการยุทธศาสตร์ชาติด้วยไปเป็นนายกรัฐมนตรีด้วย ไอ้กรรมงานกรรมการดิทัศาสชาติจึงไม่รู้จะไปไหนเลยไม่ได้ไปไหนสักอย่างสวัสดีครับมาพบก,กับผมเทิศักดิ์ยิงกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศนะครับวันนี้ก็มาอยู่กันบนยอดดอยนะครับอากาศค่อนข้างจะเย็นหนาวฝนตก นะครับมันอยู่บนม่อนแจ่มก็ไม่ห่างจากตัวเมืองเท่าไหร่ก็ห่างจากตัวเมืองเชียงใหม่ก็ประมาณไม่เกินครึ่งหนึ่งชั่วโมงเนี่ยครับรถมาผมก็ขับรถเมืเรื่อยไม่ได้มานานแต่มารอบนี้ฝนตกอากาศหนาวนะก็อยู่ที่ประมาณ14-15องศาเซลเซียนะครับเลยทีเดียววันนี้ประเด็นที่น่าสนใจนะครับ ที่จะนําเสนอเนี่ยก็คงจะเป็นประเด็นเรื่องของการแตกหักกันนะความขัดแย้งกันระหว่างก้าวไก่นะครับที่จะกับพรรคเพื่อไทยที่อ้างว่าจะทําการปิดสวิตสวไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะครับปิดสวิตสว์เป็นยังไงมันจะยังไงต่อไปมันจะอะไรยังไงไปดูในเชิงปรากฏการณ์เดี๋ยวผมจะมาวิเคราะห์และเข้าสู่กระบวนการการสังเคราะห์ให้ทราบพัก ก้าวไกลยังยืนยันที่จะผลักดันให้มีการจัดทำร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ผ่านสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือสอสอรอการตั้งสอสอรอที่มาจากการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชนเพื่อจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ทั้งฉบับโดยไม่ไปจำกัด ว่าห้ามแก้หมวดใดหมวดหนึ่งจะเป็นทางออกอย่างสันติให้สังคมไทยสามารถหาชั้นธามติร่วมกันได้ว่าระบบการเมืองแบบไหนที่เรายอมรับที่จะอยู่ร่วมกันสำหรับยัตติขอแก้ไขรัฐมนูญในประเด็นนี้คือเรื่องสอสอรอนะครับ พักก้าวไกลได้เสนอในที่ประชุมระดับหัวหน้าพักของพักร่วมฝ่ายค้านหลายครั้งในรอบหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเพื่อไม่ให้ไปกำหนดห้ามสสรอแก้ไขรัฐธรรมนูญหมวด1และหมวด2แต่สุดท้ายเมื่อเสียงส่วนใหญ่ของพักร่วมฝ่ายค้านเห็นต่างออกไปพักก้าวไกลจึงขอ ขอนชื่อในการเสนอยัตติเพื่อสงวนความเห็นในเรื่องนี้เอาไว้นะครับอย่างไรก็ตามเมื่อยัตติที่พักร่วมฝ่ายค้านเสนอให้ตั้งสอสอรอเข้าสู่การพิจารณาของรัฐสภาพักเกา้าไกลจะโหวตสนับสนุนในวาระที่หนึ่งและจะไปขอแปรยัตติในวาระที่สองต่อไป เพื่อให้สอสอรอสามารถโอบรับเจตจำนงของประชาชนได้ทุกกลุ่มไม่ปิดกั้นความคิดและความฝันของประชาชนกลุ่มใดซึ่งสุดท้ายเสียงส่วนใหญ่ของประชาชนจะเป็นผู้ตัดสินเองว่าเนื้อหาของรัฐธรรมนูญฉบับใหม่จะเป็นเช่นไรผ่านกลไกของสอสอรอ และการลงประชามติประการที่สองหลังจากที่มีการยื่นขอแก้ไขเพิ่มเติมเพื่อให้มีการตั้งสอสอรอไปแล้วลำดับต่อไปพักเก้าวไกลจะเสนอยัตติแก้ไขเพิ่มเติมรัฐมนูญเพื่อปิดสวิตสอวอเพราะ กรองดวงใจสำคัญที่สุดเรื่องหนึ่งในการสืบทอดอำนาจของคณะรัฐประหารคือบทเฉพาะการของรัฐธรรมนูญพศ2560ที่กำหนดให้มีสอวอ250คนจากการแต่งตั้งของคอสอชอและมีอำนาจในการเลือกนายกรัฐมนตรีบทบัญญัติเช่นนี้ เป็นการทำลายเจตจำนงของประชาชนและขัดต่อหลักการพื้นฐานสำคัญของระบอบประชาธิปไตยดังนั้นพักก้าวไกลจึงขอเชิญชวนผู้แทนราษฎรที่มาจากประชาชนร่วมกันเข้าชื่อเสนอยัตติแก้ไขเพิ่มเติม รัฐธรรมนูญยกเลิกมาตรา269ถึง27 272ในบทเฉพาะการของรัฐธรมนูญฉบับนี้เพื่อปิดสวิตสอวอให้ทันสมัยประชุมนี้มติของแต่ละพักซึ่งก็เคยมีไม่ใช่ไม่เคยมีหลายครั้งที่เก้าวไกลเขาก็ขอขอยืนตามแนวทางเขาเราก็ให้แล้วก็ไม่ได้ทะเลาะกันก็ทำงานมาได้เหมือนเดิมเช่น เรื่องพลกรกาลังพลอย่างนี้ใช่ไหมฮะเขาก็ขอเป็นแนวทางเขาเราก็ให้แล้วถัดจากนั้นมาก็อีกหลายครั้งเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เป็นเพื่อไทยก็ขอเป็นแนวทางเราเพราะนั้นมติของแต่ละพักถ้าเราเคารพกันเนี่ยมันก็ไม่มีปัญหาเราเทำงานต่อไปได้แล้ววันครั้งหน้าก็ยังจะมีอีกเหมือนกันหลายครั้งด้วยว่ามารวมกันหลาย,ลายพักนี่บางโอกาสเขาจะขอเป็นจุดหยืนของพักเขามีเหมือนกันในคราวที่ไม่นานมานี้ก็ประชาชาติ เกี่ยวกับพรบหรืออะไรเกี่ยวกับอิสลามเนี่ยเขาก็ขอขอเราก็ให้เพราะฉะนั้นไม่แตกไม่ขัดแย้งหรอกครับเราเคารพกันว่าก็ขอกันจุดยืนใครจุดยืนมันแล้วยิ่งรัฐมนูลเป็นเรื่องใหญ่เพราะนั้นโอกาสคิดต่างกันนี่มันเป็นไปได้มันเรื่องใหญ่เพราะนั้นไอ้เนี่ยถ้ารู้ธรรมชาตินี้นี่พวกผมไม่หนักใจไปได้อีพีที่หนึ่งก็อยู่ระหว่างทางไปสนอสำนักลาาเลยทีเดียวนะครับ รถค่อนข้างติดเลยทีเดียวนะครับดูสิเนี่ยหละที่บอกไงว่าโครงสร้างพื้นฐานมันไม่ดีเพราะอะไรเพราะการเมืองมันไม่ดีการเมืองมันไม่เป็นประชาธิปไตยรัฐไม่ได้รับฟังเสียงของประชาชนไม่ได้ยึดถือผลประโยชน์ของประชาชนเป็นที่ตั้งเราก็เลยอยู่ในบ้านเมืองแบบนี้นะครับดูสิรถติดติดรถติดมากนะครับผักเมืองนะหรือว่าระบบขนส่งสาธารณะที่อินฟราสตรักเจอร์ไม่ดีแล้วก็ราคาค่อนข้างสูง ทำปลาัยเราก็เป็นไปนตามกฎหมายทุกอย่างนะเราก็ไม่ได้ปลาใสหรือว่าพูดอะไรที่ <ขอ S 2> มันไปทาไําร้ายใครเลยแรงวันนั้นนะครับผมก็ขึ้นไปแค่ไม่ได้ทําอะไรมากร้องเพลงดูยูเฮียเดดพิวเซ็งนะครับแล้วก็ร้องเพลงเพื่อมมลชนเท่านี้แล้วก็พูดนิดหน่อยมงงเหมือนกันว่าทำไมจริงๆร้อสิบหกมันไม่ควรจะเป็นสิ่งที่มันตั้งข้อหาได้ง่ายๆนะ เมื่อรอสิบหกมันต้องแก้ตอนนี้นะทางรัฐบาลทางฝ่ายค้านก็จะทำการแก้ไขรรมนูญจะมีการตั้งสสรขึ้นมานะครับก้าวไกลก็ประกาศที่จะปิดสวิตสว,วนะตามข้อเสนอของปิยบุตรธนาทร ช่อนะกลุ่มอนาคตใหม่เดิมนะก้าวไกลเข้ามาจากอนาคตใหม่ที่โดนยุบนะครับก็เจ้าของก็เจ้าเดิมนะคนเดิมกลุ่มเดิมก็มีการบัญชาการเหตุการณ์เหมือนเดิมก็เดินหน้าที่จะเล่นงานสอวอนะครับเรื่องของสอวอผมเคยอธิบายไว้แต่แรกนะครับก่อนที่จะมีการตั้งสอวอว่าถ้าเดินสอวอแบบนี้จะเป็นเป้าหมายในการถูกโจมตีเป็นหลักเป็นไงฮะเป็นอย่างที่ผมเรียนไว้ไหม วันนี้เราเห็นสอวอมีใครบ้างในประเทศไทยที่มีสอวท่านผู้ชมบอกชื่อหน่อยสินอกจากอาจารย์วันชัยสอนซีรีนอกจากพี่เอสมชัยแสวงการท่านผู้ชมหรือหุ้นส่วนรู้จักใครบ้างฮะที่เป็นสอวหลังจากที่บิ๊กป้อมพลเอกประวิทธ์วงสุวรรณตั้งขึ้นมาหลังจากที่พลเอกประยุทธ์ตั้งขึ้นมาสุดท้ายคนเหล่านี้เงียบกริบไม่มีใครออกมาช่วย พลเอกประยุทธ์อีกเลยนะครับประธานวุฒิสภาท่านก็เป็นคนดีฮะเป็นอดีตตุลาการเป็นอดีตศาลมาก่อนก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันก็ไม่เห็นด้วยนะครับเรื่องการปิดสวิตสอวอนะฮะปิดสวิตสอวอ์คืออะไรก็ยกเลิกอำนาจสอวอ์ที่จะให้มีการโหวตนายกรัตรีนะครับปิดสวิตสอวอคืออะไรนะครับก็คือการที่จะยกเลิกสอวอไป จะต้องมีการเลือกตั้งเข้ามาแทนนะคือพวกเขาที่หวังว่าพวกเขาจะชนะแน่นอนฮนะพรรคเพื่อไทยก็ออกมายอมรับนีว่าถ้าปิดสวิตช์สอวอได้เพื่อไทยจะได้ประโยชน์นู่นนี่นั่นเพราะว่าเข้าไปเสียงข้างมากถ้าใช้หลักการการเลือกตั้งในกติกาเดิมเขาก็จะได้ประโยชน์เขาจะต้องเป็นได้เป็นรัฐบาลคือเป้าหมายสูงสุดของคนเหล่านี้ที่ไอ้ปิดสวิตช์สอวอไอ้แก่รัฐธรรมนูญเนี่ยทั้งหมดคืออะไรฮะเพื่อประโยชน์ของพวกเขาเองแล้วก็ใช้ประชาชนเป็นเครื่องมือ ใช้หลักการปลูกฝังทางความคิดครอบงามทางความคิดจนกลายเป็นอุนดมการใช้เด็กนักเรียนนิสิตนักศึกษาเป็นเครื่องมือทางการเมืองเพื่ออะไรเพื่อที่จะให้พวกเขาก้าวเข้าสู่การมีอํานาจหลักเหล่านี้สิ่งที่ผ่านมาเขายังทําอีกนะเขาบอกว่าจะยกเลิกบทเฉพาะการคือสิ่งที่คณะรัฐประหารทาทั้งหมดตามข้อเสนอของปียมบุตรจำได้ไหมผมเคยเรียนไว้ว่าหลักทั้งหมดเหล่านี้ที่กำลังเดินมานำประเทศเข้าสู่การเลือกตั้งก่อนการไปฏิรูป นะครับกลเอกประยุทธ์ควรจะตั้งคนกลางนะครับเป็นพลเรือนเข้ามาบริหารประเทศแต่เขาไม่ทําเขาจะมาเป็นผู้บริหารเองตอนนั้นเขาควรจะเป็นประธานยุทธศาสตร์ชาติแต่เขาไม่ทําเขาไปตอนนี้ก็ยืนสองขาเป็นกรรมการยุทธศาสตร์ชาติด้วยไปเป็นนายกฐมตตรีด้วยไปทมงานกรรมการยุทธศาสตร์ชาติจึงไม่รู้จะไปไหนเลยไม่ได้ไปไหนสักอย่างตั้งแต่เลือกตั้งเสร็จมางานก็กรรมการยุทธศาสตร์ชาติก็เลยไม่ได้เรื่องไม่มีความคืบหน้าอะไรเลยไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆเลย เพราะอะไรเข้าเดินยุทธศาสตร์ทางการเมืองผิดนะครับตอนนี้ก็เดินเป็นสองขานะครับสถานการณ์ก็กําลังบีบบีบบีบพลเอกประยุทธ์มากขึ้นเรื่อยๆและผมเคยเรียนไว้นําประเทศเข้าสู่การเลือกตั้งก่อนการไปนรูปเป็นหลักการนะคกำลังถูกล่อเล่งล้มเข้าสู่การต่อต้านการรัฐประหารตอนนี้คงชัดขึ้นนะว่ากำลังเข้าสู่การต่อต้านการรัฐประหารเรียกร้องให้ยกเลิกอํานาจนะครับการรัฐประหารทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสอวไม่ว่าจะเป็นการโบวตนายกคตรีพวกเขาจะต้องได้ประโยชน์สูง <e สุดโดยเอาประชาชนนิสิตนักศึกษานักเรียนเป็นเครื่องมือในการต่อต้านเพื่อไทยไม่เห็นด้วยเพื่อไทยอ้างว่ายังไม่ถึงเวลาต้องให้สสรเป็นคนโหวตจะมาคว่ำตอนนี้เลยก็ไม่ได้เพราะอะไรทราบไหมเขากลัวว่าถ้ามาคว่ำอะไรตอนนี้มันจะเกิดการรัฐประหารเพราะจู่ๆสองครั้งสองวันที่ผ่านมามีรถถังวิ่งมาวุ้ง มีของวูสองวันกลัวโดนยึดอานาจยึดอํานาจแมกว่าไม่ได้เป็นสสอ,อีกต่อไปนะเพื่อไทยก็บ,บอกว่ามันเป็นความคิดเห็นที่แตกต่างกันมันเป็นเรื่องของพรรคการเมืองไม่ใช่มันกลัวโดนยึดอํานาจเรื่องกับเรื่องมีแค่เนี้มันกลัวโดนยึดอํานาจพะม,มันกลัวโดนยึดอํานาจเสร็จมันก็เลยเออต้องเลื่อนไปก่อนให้ก้าวไกลก็โหวตไปก่อนอภิปรายโดยไม่มีการลงประชามาติก็แค่นั้นแหละนะนะส่วนพลเอกประยุทธ์ปล่อยให้มีการแก้ไขนรมนเพื่ออะไรเพื่อซื้อเวลา ซื้อเวลาไปเรื่อยๆรัฐมนูลไม่ได้แก้ไม่ได้แก้หรอกจะตั้งสทรขึ้นมาไปตั้งได้ไงตั้งขึ้นมาเรสร็จสทรร้อยห้าสิบคนจะมาจากไหนสมมติมาร้อยห้าสิบคนหนึ่งมาจากการเลือกตั้งเลือกตั้งตอนนี้แพ้ฝั่งของฝ่ายค้านหมดนั่นหมายความว่ารัฐมนูลก็จะแก้ไปยังฝั่งฝ่ายค้านนั่นหมายความว่าพวกเระเยึดยอมไหมไม่ยอมเยอะเกินรัฐรมาูนะครับนั่นคกอประกันารแรกสองนะครับ รัฐธรรมนูญถ้าเป็นแบบนี้ขึ้นมาสิ่งที่ตามมาคืออะไรนะครับมาตั้งสะสะรขึ้นมาเฉเพาะสสรอบอกเอาเลือกตั้งครึ่งหนึ่งมาจากฝ่ายค้านทบาลอีกครึ่งหนึ่งผลสรุปรวมกันมาฝ่ายของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ได้ครึ่งหนึ่งก็ไม่ยอมที่ต้องเกิดความขัดแยง้งสรุปก็จะ,ะจบีิการรัฐธรรมนูญเอาไปะย้อนหลัง89ปีที่ผ่านมาในเชิงประวัติศาสตร์รุ่นส่วนทราบไหมฮะรัฐธรรมนูน17ฉบับที่ผ่านมา มาจากการยึดอำนาจและการนองเลือดทุกฉบับไม่มีฉบับใดเลยที่ไม่มาจากการนองเลือดไม่มาจากการยึดอำนาจรัฐธรรมนูญพุทธศักราช2540ที่รัมเอกเฉลิมยมลงเรียกร้องว่าเอ้ยมานครจะใช้ปี40ีมาแทนเพราะมีการยกเลิอกองค์กรสละให้มาขึ้นตรงกับ,บรัฐบาลทั้งหมดนะครับศาลอายการจะต้องมาขึ้นตรงกับ,บรัฐบาล และเป็นประโยชน์สำหรับพักฝ่ายค้านโดยฝั่งของทักษิณทั้งหมดเขาจึงต้องทำเขาจึงต้องทำเพื่อประโยชน์ของเขาถามว่าประชาชนได้อะไรจากการแก้ไขรัฐนูลประชาชนเดือดร้อนอะไรมีรัฐมนูลฉบับนี้ผมไม่เดือดร้อนเลยจะเป็นสวว่าให้ผมผมได้รับหนังสือเป็นทางการนวครับว่าวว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 ัวววววววัวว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 ว มาระจากอำเภอ7000กว่าคน7,500คนมาระดับจังหวัด5,000กว่าคนจาก5000กว่าคนมาเข้าสู่กระบวนการ400กว่าคนเข้าสู่ระดับประเทศพอเข้าสู่ระดับประเทศเรียบร้อยกกตก,ก็มีการเลือก200คนผมก็ชนะเข้า200คนสุดท้ายนะครับจนต่อมาคอสชอมีหนังสือเป็นทางการมาถึงผมด้วยได้รับการเลือกตั้งเป็นสอวอสุดท้ายพลเอกประวิทย์เอาชื่อผมออกไปเ,เป็นที่ไปเ,เป็น,ปน,ปนสอวอสำรองผมเดือดร้อนนะผมก็ไม่เดือดร้อน ผมก็ไม่เดือดร้อนนะผมก็ถือว่าผมไปทําตามขั้นตอนผมก็อยากรู้ว่าสุดท้ายเขาจะเอาหลักที่ถูกต้องหรือเขาจะเอาพวกเขาก็ยึดเอาพวกของเขาเองนะครับไม่ต้องแปลกใจสวที่อยู่ในปัจจุบันเป็นข้าราชการอาหารโดยส่วนใหญ่เป็นมาจากสนชผู้ว่าข้าราชการเป็นสภาสวที่มาจากข้าราชการเป็นสําคัญนะครับเป็นสภาข้าราชการนะว่าง่ายไม่ใช่เป็นสว ข้าราชการฝั่งพกเอบระยุทย์ด้วยนะครับเป็นสภา,าข้าราชการนะครับสวคืออะไรคือสภาสูงในหลักการปกครองเนี่ยนะครับสวเนี่ยในประเทศอังกฤษมาจากพระมหากษัตริย์เป็นผู้ก่อตั้งเป็นสภาพระเมื่อก่อนมันอยู่รวมกันสสวต่อมาเขาขอแยก นะครับว่าพระต้องอยู่แยกต่างหากจึงเป็นที่มาของสวของประเทศไทยสวในสหรัฐอเมริกามาจากการเลือกตั้งเคยมีการเลือกตั้งมาก่อนในประเทศไทยแล้วก็ต่อมาก็มาเป็นการสรรหามาเป็นการแต่งตั้งเลือกตั้งทางอ้อมนะครับแต่พอฝ่ายค้านเป็นคนเสียประโยชน์ไม่ได้คนของตัวเองเข้ามาก็เลยไม่ยอมก็เลยอยากจะมามีอำนาจก็เลยอ้างโน่นอ้างนี่อ้างนั่นเขามามีอำนาจก็แค่นั้นเองนะครับการเมืองมันจึงเป็นเรื่องของผู้มีอำนาจ นะอําเอยอํานาจเอาเงินฟาดซื้อมาได้มิใช่หรือมีอํานาจประดวกเงินตรานะครับทุกอย่างเนี่ยมันจึงเป็นเพียงเรื่องของการต่อสู้ของอํานาจนะครับเท่านั้นนะครับเงินตราเป็นเรื่องสําคัญที่ทําให้อํานาจการต่อสู้ทางการเมืองเพื่อมียศมีตําแหน่งก็อย่างน,น ตอนนี้รัฐบาลเดินเกมซื้อเวลาเพื่อถ่ายรู้ไหมรู้นะครับเขาจะทำยังไงเขาจึงไม่อยากแก้ด้วยเขาจึงอ้างสสรและเขาก็จะเดินเกมบุกพระเด็ประยุทธ์เป็นสําคัญจังหวะของเขาไอ้แมวกำลังเดินตอนเนี้ไอ้พวกเด็กห้าวก็จะไปแก้จะยกเลิกดเ,เฉพาะการโน่นนี่นั่นยกเลิกไม่ได้นะครับไอ้พวกนั้นเป็นหัวหอกไอ้พวกนี้คนแก่ไอ้พักเพื่อไทยก็เป็นฝั่งคนแก่ก็มาอยู่ข้างหลังไอ้พวกไอ้เด็กไปอรารวาสไปวอย เพราะเด็กมันมีความกล้าหาญนะครับแต่มันขาดปัญญานะครับขณะเดีวยวกันผู้ใหญ่มันมีปัญญาแต่มันขาดความกล้าหาญนั่นหมายความว่ามึงก็ไปสู้มึงก็เป็นลบกันนะสิ่งนี้กำลังเกิดขึ้นในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองอย่างไรก็ตามเรื่องนี้นะฮะในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาการแก้ไขธรรมนูนถ้ามันมีการแก้ได้จริงมี2หลักคือ1การนองเลือดรัฐธรรมนูญปี40กับรัฐธรรมนูญเกิดขึ้นเนี่ย ปี40ที่เขาว่าเรียกร้องจะแก้ก็มีการนองเลือดกันก่อนในปี2 5 3 5นะครับเหตุการณ์พฤษภานธมินไตายกันเป็นเบือเอาศพยัดคอนเทนเนอร์ไปทิ้งนั่นหมายว่าถ้าจะมีการแก้ไขรัฐนูลชุดนี้ก็ไปดูอดีตที่ผ่านมารัฐนูล18ครั้งที่ประสบความสําเร็จที่เหลือที่ไม่สําเร็จนะครับไม่ว่าจะเป็นรัฐนูญโอ่งแดงรัฐธรรมนูญโน่นนี่นั่นก็ถูกประหารชีวิตกันหมด ก็ดูวนะ่าการแก้ไขตํามมูลไม่ได้เป็นเรื่องง่ายหรอกนะครับทุกฝ่ายคนที่มีประสบการณ์ทางการเมืองรู้เป็นอย่างดีใครที่กําลังเห้าวห,ห้าอย่างนี้นี่นะคอยดูให้ดีบุ่นส่วนคอยดูให้ดีนะว่าจะเกิดอะไรขึ้นขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทําความดีเพื่อความดีผมเต้ศักดิ์เจมกิจวัฒนาสวัสดีครับ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะหััันยงงรรรจะไ,ไววา,ไาชบล,ล ลังใจให้ประชาวันเล่มนี้จะสง่านชายตาโลนสนไปคำสัญญาจากต้นข้าของแผ่นดินจะเทิดไปด้วยชีวิตคือสามสิ่งที่ใหญ่ชาติศาสตร์กษัตริย์เรียกได้ดังลมหายใจ